ชีวิตมั่นคง มีรักที่หนักแน่น ชีวิตจะแข็งแรงและมีแฟน ที่แซ่บและ รักจริง <laughs> สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ ชวนทุกคนมาดูพลังงานของแต่ละคนกันนะคะ12ราศีนะต้องบอกเลยว่าจะมีดาวย้ายอีกแล้วนะคะดาวย้ายคราวนี้12ราศีมีส่งผลกระทบอย่างแน่นอนใครจะได้ดีเด่นในเรื่องใดกันบ้างคลิปนี้ครบจบทีเดียว12ราศีเลยนะคะดาวที่จะย้ายก็คือดาวอังคารค่ะนะ จะย้ายราศีวันที่6ธันวาเวลา 19:25 น.จากราศีตุลนะค่อยๆเคลื่อนมาพิจิกแล้วก็ธนูนะคะจะมาอยู่ที่ธนูนะคะถึง15มกราคมปี69นะคะต้องบอกเลยว่าจะมี ดวงชะตาดีๆเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของความมั่นคงนะความเป็นหลักเป็นฐานเป็นความมั่นคงหรือว่าในเรื่องของความรักที่ดีนะความรักที่มั่นคงนะความรัก ที่แซ่บๆนะ ความรักที่แข็งแรงนะคะ ใครจะได้ อานิสงส์ใดบ้างจากการที่ดาวย้ายครั้งนี้เดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีเริ่มต้นชาวลัคนาราศีแรกเลยคือชาวลัคนาราศีธนูนะชาวลัคนาราศีธนูหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีและช่วงนี้นะโดดเด่นมากๆในเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตคุณน่าจะมีโอกาสที่จะมีหลักมีฐานมีอำนาจมีวาสนามีบารมีที่ดีนั่นหมายความว่าหางานอยู่คุณจะได้งานที่มั่นคงทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีงานที่มั่นคงนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงใครหวังในเรื่องของการงานในเรื่องของแบบข้าราชการงานที่มั่นคงคุณได้แน่นอนนะแล้วส่งผลดีทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะนั่นหมายความว่าชีวิตเรามั่นคงคุณก็จะได้แฟนที่มั่นคงอ่ะนะแฟนก็จะดีมีความมั่นคงในชีวิตมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงนะแฟนดีแฟนแซ่บเข้าใจปะ นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกนะหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีแล้วจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะคะนั่นหมายความว่าการงานของคุณน่าจะมั่นคงแล้วแหละนะมีความมั่นคงแล้วทุกอย่างมั่นคงดีหมดส่งผลในเรื่องของการเงินที่มั่นคงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้หยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสทางการเงินเนาะแล้วก็มีการเงินที่มั่นคงด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีเงินที่ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งมีประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงเนาะ ที่มีความมั่นคงในชีวิตนะคุณอาจจะมี connection ที่ดีนะ connection เป็นคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตซึ่งเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตเลยคือถ้าเกิด ได้งานก็จะได้งานที่มั่นคงไปเลยนะเนี่ยข้าราชการรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆที่เป็นงานที่มั่นคงอ่ะคุณได้แน่นอนองค์กรใหญ่ๆอะไรเงี้ยคุณมีโอกาสได้หรือถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะแบบผ่านโปรอ่ะนะคะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงทำธุรกิจก็ธุรกิจอาจจะเริ่มมั่นคงก็ได้นะคะมีความมั่นคงในรอบด้านนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูค่ะทำให้คุณมีความมั่นคงเลยในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีแล้วมีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดเนาะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดหางานอยู่คุณได้งานแน่นอนนะคะถ้าทำงานอยู่ผลงานของคุณอาจจะเป็นที่ประจักษ์ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้โปรโมทได้โอกาสดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างได้โอกาสสำคัญได้โอกาสยิ่งใหญ่นะคะ ได้โอกาสเกรียงไกรนะได้โอกาสป้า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  นะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนั่นแหละนะคะหรือถ้าเกิดทำธุรกิจก็ดูมีความมั่นคงแล้วมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะในช่วงเวลานี้นั่นเองมีลูกมีหลานมีบริวารก็ดีนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงใครที่มีลูกมีหลานก็เป็นไปได้ว่าลูกหลานถ้าเกิดว่าใครคิดจะ ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆเป็นไปได้ว่าลูกน่าจะได้นะคะหรือมีโอกาสที่ลูกหลานอาจจะสอบติดสอบผ่านสอบได้ได้บรรจุได้มีความมั่นคงในชีวิตทำให้คุณสบายใจหายห่วงกับลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณนั่นเองนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎนะต้องบอกเลยว่าคุณจะมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรง ศัตรูคู่แข่งจะทำอะไรคุณไม่ได้แต่ช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าให้ใจเย็นนะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าไม่ระมัดระวังนะคะใจร้อนอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งได้นะคะ อาจจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนได้แต่ถ้าเกิดใจเย็นเนี่ยต้องบอกเลยยังไงยังไง ศัตรูคู่แข่งอะไรทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะช่วงเวลานี้เนาะเพราะนั้นแค่ใจเย็นนะมีสติแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีไม่ประมาทนะคะแล้วเราจะสามารถเอาชนะศัตรูคู่แข่งทั้งหมดทั้งมวลได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดเราใจร้อนอาจจะเกิดความขัดแย้งนะขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งมีปากเสียงกันได้นะจ๊ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้โดดเด่นมากในเรื่องของความรักนะจ๊ะนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักคือมีโอกาสมีคู่เป็นคนในเครื่องแบบคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี คนที่ดีๆคนที่แซ่บๆเข้าใจปะ <laughs> หุ่นก็จะดีหุ่นก็จะเลิศนะคะ จะมีความรักสุดแซ่บนะจ๊ะ มีโอกาสมีแฟนในเครื่องแบบนะคะหรือเป็นคนที่ มีความ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนดูแลตัวเองดีอ่ะ แล้วก็จะมาดูแลเราดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักก็จะมีความรักแซ่บๆในช่วงเวลานี้อย่างนี้ละกันนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภนะต้องบอกเลยว่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศช่วงนี้ก็อาจจะมีความมั่นคงก็ได้นะหรือมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะแต่ช่วงเวลานี้นะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ๆไม่สบายได้นะคะหรือทำอะไรเกินตัวทำอะไรทุ่มเทเกินไปทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้เพราะนั้นช่วงเวลานี้ก็ดูแลสุขภาพเท่านั้นเองนะคะ จะเดินเหินจะเดินทางจะทำอะไรก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็อาจจะมีโอกาสมั่นคงดีในช่วงเวลานี้นั่นเองนะจ๊ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษช่วงเวลานี้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะ หางานอยู่คุณจะได้งานที่ยิ่งใหญ่เติบโตก้าวหน้ากว่าเดิมค่ะนะหรือว่าอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่แล้วคุณน่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตอย่างแน่นอนนะผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเลยนะชีวิตดีค่ะเพราะชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลยอะเติบโตอะเติบโตนะคะหรือมีแฟนแฟนก็เติบโตเราก็เติบโตพากันเติบโตในช่วงเวลานี้นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้ทำงานอะไรที่เป็นงานเป็นหลักเป็นฐานเป็นความมั่นคงก็ดีไปหมดนะคะเพราะช่วงนี้มีโอกาสที่คุณน่าจะการงานดีราบรื่นหยิบจับทำอะไรมันประสบความสำเร็จนะมันเรียบร้อยนะมันรุ่งเรืองมันรุ่งโรจน์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมีนการงานดีมั่นคงดีนะคะแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยนะ ดีนะโดยในรอบด้านเลยนะอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกเลยโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณหรือว่าคุณงามความดีของคุณที่สร้างมาทำให้คุณมีโอกาสมีโชคลาภมีโชคดีเข้ามาในชีวิตก็ได้นะ อาจจะได้รับโอกาสใหญ่ๆโอกาสสำคัญในเรื่องของการงานธุรกิจก็ได้นะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะหรืออาจจะมีความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณก็ได้หรือมีโชคลาภโอกาสดีๆนะเกิดขึ้นทำให้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตนะหรือมีความคืบหน้าในชีวิตในรอบๆด้านเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะสุดท้ายแล้วค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเวลานี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยมีโอกาสที่คุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือเด่นดังโดดเด่นในระดับ worldwide ในระดับโลกได้เลยนะแต่ว่าช่วงเวลานี้ให้เพิ่มความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตมีโอกาสว่าความใจร้อนอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในชีวิตของคุณได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเพิ่มความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตของคุณในรอบๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่จะส่งผลดีกับคุณทำให้คุณนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตในรอบด้านนั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างครบทั้ง12ราศีเรียบร้อยแล้วนะคะใครอยู่ลัคนาราศีไหนโดดเด่นในด้านใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะ หลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีนะส่งผลแน่นอนความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ บางคนก็อาจจะนอกเหนือจากตัวเรามั่นคงแล้วเนี่ยคู่ครองของเราก็อาจจะมั่นคงด้วยนะคะ ย้อนกลับไปที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตแจ้งคงแจ้งเกิดนะรวมไปถึงคู่ของเขาด้วยคู่ของเขาก็มีโอกาสที่จะได้แจ้งคงแจ้งเกิดนะคะทำให้ชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะคู่ดีคู่ส่งเสริมกันนะคู่แซ่บอ่ะความรักก็แซ่บนะคะความรักจะดีความรักจะมั่นคงในรอบด้านนั่นเองนะคะ น่าจะครบถ้วนใครที่ฟัง ก็อย่าฟังเฉพาะราศีตัวเองนะฟังไปเรื่อยๆเพราะว่า <laughs> บางทีลืมขึ้นมาก็อาจจะมาพูดตอนท้ายแบบนี้นะ จะได้ครบถ้วนนะคะกระบวนความนะฮะ ดูทุกลัคนาราศีให้กับทุกๆราศีเลยก็ได้นะจ๊ะก็ครบถ้วนตามนี้นะคะใครที่รักความนายหรือนายนะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะใครที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์ไหนแบบไหนอย่างไรคอมเมนต์บอกกันบ้างนะจ๊ะจะได้ทำให้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย